สำหรับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับเกษตรมือใหม่หรือเพื่อนๆที่ยังไม่เริ่มต้นทำเกษตรและกำลังคิดที่จะมาทำเกษตรนะครับผมสิ่งแรกที่เพื่อนๆกำลังจะนึกถึงก็คือว่าเพื่อนๆจะปลูกพืชอะไรดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางเชิงกว้างๆนะครับผมพืชที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ปลูกเนี่ยก็คือ ไม้ยืนต้นพืชอายุยาวนะครับผม ส่วน ความแตกต่างระหว่างพืชอายุสั้นกับพืชอายุยาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงภายหลังนะครับผม ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับฝรั่งกิมจูนะครับผมฝรั่งกิมจูในภาพต้นนี้นะครับผมกำลังควั่นกิ่งเพื่อที่จะทำการตอนกิ่งทำการขยายพันธุ์นะครับผมต้นพันธุ์ของฝรั่งกิมจูนะครับผม ฝรั่งกิมจูเนี่ยมันมีข้อดีที่แตกต่างจากไม้ยืนต้นพืชอื่นๆนะครับผมคือฝรั่งกิมจูเนี่ย มันสามารถ ออกผลผลิตได้ทั้งปีนะครับผมคือฝรั่งกิมจูเนี่ยไม่เลือกฤดูที่ว่าจะออกดอกตอนไหนออกผลตอนไหนคือมันออกได้ทั้งปีนะครับผมอย่างต้นที่แล้วเนี่ยผม ทำการคว้านกิ่งกำลังจะตอนกิ่งแต่ต้นนี้นะครับผมกำลังเลือกที่จะ ทำผลผลิตต่อเนื่องนะครับผมคือหลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ย เราก็ปล่อยให้มันมีลูกต่อเนื่องได้เลยนะครับผมคือฝรั่งเนี่ย มันสามารถทำผลผลิตได้ต่อเนื่องก็คือว่าหลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วมันจะออกลูกออกดอกออกผลได้ต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นมันออกผล ออกดอกได้ทั้งปีนะครับผมนี่คือข้อดีของฝรั่งซึ่งแตกต่างจากพืชชนิดอื่นๆก็คือ พืชชนิดอื่นๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาออกเป็นฤดูนะครับผมฤดูหนึ่งออก3เดือน4เดือน2เดือน3เดือนก็แล้วแต่ชนิดของพืชชนิดนั้นๆนะครับผมแต่ฝรั่งเนี่ย เป็นไม้ยืนต้นที่ข้อดีของมันคือ ออกต่อเนื่องได้ทั้งปีแล้วเราเลือกได้นะครับผมว่า อย่างในภาพเนี่ย ผมกำลังตอนกิ่งใบบางต้นและก็ ให้มันติดลูกติดดอกออกผลในบางต้นเพื่อที่จะเก็บผลผลิตนะครับผม อย่างไม้ยืนต้นในภาพนะครับผม ต้นนี้เป็น สะเดาทวายนะครับผมพันธุ์ขาวผ่องซึ่งเพื่อนๆก็คงเห็นในหลายๆคลิปนะครับผม คือช่วงนี้นะครับผม สะเดาทวายพันธุ์ขาวผ่องเนี่ย เขาหมดฤดูเก็บดอกไปแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็เลิกเก็บดอกไปแล้วนะครับผมแต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสะเดาทวายก็คือ ในเมื่อเขาไม่มีผลผลิตเนี่ย เราสามารถสร้างรายได้จากการทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นต่อเนื่องได้เลยอย่างในภาพเนี่ยเป็นการตอนกิ่งสะเดานะครับผมเพื่อที่จะ ทำกิ่งพันธุ์ขายนะครับผมเราจะเห็นได้ไหมครับผมว่า การปลูกไม้ยืนต้นเนี่ย มันสามารถทำรายได้ได้ต่อเนื่องเลยถึงแม้ไม่ใช่ฤดูที่ เราจะต้องเก็บผลผลิตคืออย่างสะเดาเนี่ยเราเก็บผลผลิตก็คือตัดดอกขายนะครับผมแต่ ในฤดูที่เราไม่ได้ทำดอกขายเนี่ยเราก็สามารถมาทำรายได้ จากการทำกิ่งพันธุ์ขายได้อีกนะครับผมนี่คือ การปลูกพืชไม้ยืนต้นอายุยาว แล้วถ้าเปรียบเทียบกัน ถ้าเป็นพืชอายุสั้นล่ะ พืชอายุสั้นเนี่ยเมื่อเราเก็บผลผลิตเสร็จนะครับผมในช่วงระยะเวลา2เดือน3เดือนเนี่ย สิ่งต่อไปที่เราจะทำต่อไปทำไงครับผม ถ้ามันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเราก็ต้องปลูกใหม่นะครับผมทำแปลงใหม่ซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ลงทุนใหม่ทำระบบน้ำใหม่นะครับผมเราต้องไปเสียเวลา1เสียเวลา2ไปลงทุนใหม่อีกแล้วนะครับผมแล้วความยากของการทำเกษตรเนี่ยคือการปลูกนะครับผมการปลูกต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยให้มันเป็นเนี่ย มันยากมากนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำพืชอายุสั้นนะครับผมอย่างเช่นปลูกข้าวปลูกมัน ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือปลูกผัก นะครับผมปลูกผักสวนครัวเนี่ยเราก็ต้องปลูกใหม่ปีหนึ่งในหลายๆรอบซึ่งถ้าเราปลูกใหม่ในหลายๆรอบในปีหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับว่าเรามีความเสี่ยงในตอนเริ่มต้นเยอะมากนะครับผมแต่ถ้าเราปลูกไม้ยืนต้นพืชอายุยาวเนี่ยความเสี่ยงมันจะอยู่แค่ครั้งแรกในการเริ่มต้นปลูกเท่านั้นเองซึ่งเราปลูกแค่ครั้งเดียวนะครับผมถ้าต้นไม้มันเป็นแล้วโตแล้วเนี่ย ต่อไป เราก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะครับผมเราแค่มีต้นทุนในการดูแลเท่านั้นเองนะครับผมนี่คือข้อดี และข้อเสียความแตกต่างของการปลูกพืชอายุสั้นกับปลูกพืชอายุยาวนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะครับผมว่า ถ้าเราทำพืชเชิงเดี่ยวปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือปลูกมันสำปะหลังเนี่ย พอเราเก็บเกี่ยวเสร็จ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งเป็นหน้าแล้งเนี่ย คนที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยว กลุ่มนี้ก็จะว่างงานเพราะว่ามันต้องรอฤดูกาลใหม่ เพื่อที่จะ ปลูกใหม่ในฤดูกาลหน้านั่นก็คือฤดูฝนนั่นก็คือไอ้ช่วงหน้าแล้ง 2-3 เดือนเนี่ย คนทำเกษตรเชิงเดี่ยวพวกนี้ก็จะว่างงาน คือไม่มีงานทำนะครับผมถ้าเราเห็นดูหนังสมัยก่อนละครสมัยก่อนพอเกี่ยวข้าวเสร็จ เก็บผลผลิตพืชที่เราทำเชิงเดี่ยวเสร็จเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะย้ายถิ่นฐานไปทำงานตามเมืองใหญ่ๆอาจจะไปทำงานก่อสร้างเป็นลูกจ้างในเมืองใหญ่ๆนะครับผมเพื่อหารายได้ใช้ในฤดูแล้งนะครับผมแต่ถ้าเราปลูกไม้ยืนต้นเนี่ย เราไม่ต้องย้ายถิ่นฐานเราไม่ต้องไปไหนเลยนะครับผม เราสามารถ สร้างผลผลิตต่อเนื่องได้เลยนะครับผมอย่างที่ผมทำให้เห็นอยู่เนี่ยนะครับผมตอนกิ่งพันธุ์ขายได้เลยนะครับผมไม่ต้องไป รอฤดูกาลใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นไม้ยืนต้นใช่ว่าหมดฤดูแล้วมันจะไม่มีประโยชน์ นะครับผมพอหมดฤดูเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยมันสามารถต่อยอดทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้อีก นะครับผมเพราะฉะนั้นการปลูกไม้ยืนต้นเนี่ย อันดับแรกนะครับผม เราไม่เสียเวลาในการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆฤดูนะครับผม อันดับที่2เนี่ย เราประหยัดต้นทุนแน่ๆเพราะว่าเราปลูกแค่ครั้งเดียวนะครับผมแล้ว ไม้ยืนต้นเนี่ยมันโตขึ้นเรื่อยๆทุกปีผลผลิตมันก็จะเพิ่มขึ้นตามอายุต้นตามขนาดของต้นนะครับผมนี่เป็นข้อดีของการปลูกไม้ยืนต้นนะครับผมประหยัดเวลาเนี่ยประหยัดเวลาแน่ๆนะครับผมไม่ต้องไปสารวนกับการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆ3เดือนนะครับผม เพราะฉะนั้น บางคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะ ถ้าเราปลูกแต่ไม้ยืนต้นเนี่ยแล้วไอ้ผักที่เราจะกินนะครับผมพืชสวนครัวที่เราจะกินเนี่ยเราต้องซื้อเขาเหรอผมไม่ได้บอกว่าเราไม่ต้องปลูกนะครับผม เราแยกพืชออกเป็น2ชนิดนะครับผม1ปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยเพื่อสร้างรายได้นะครับผม สร้างรายได้ยังไงนะครับผมหมายถึงว่าเราปลูกจำนวนที่มันมีจำนวนที่มากพอควรที่เราจะสามารถ นะครับผมเก็บผลผลิต เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตเราได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราเลือกพืชที่เป็นไม้ยืนต้นเนี่ยปลูกเยอะกว่านะครับผมอันดับที่2นะครับผมคือการปลูกพืชที่เรากินนะครับผมการปลูกพืชที่เรากินเช่นผักสวนครัวผักต่างๆคะน้าถั่วฝักยาวข่าตะไคร้ใบมะกรูดขิงข่านะครับผมหรือเราอยากจะกินอะไรเราก็ปลูกไปผักสลัด กวางตุ้งคะน้าอะไรกะหล่ำอะไรพวกนี้เราก็ปลูกนะครับผมแต่ เราปลูกเพื่อกินนะครับผมปลูกเพื่อกินเพราะฉะนั้น เราไม่ได้ปลูก เราไม่ปลูกในจำนวนเยอะๆที่ปลูกเพื่อเอาไปขายสร้างรายได้นะครับผมแต่เราเลือกที่จะปลูกน้อยๆเพื่อที่จะเก็บไว้กินเท่านั้นเองถามว่าทำไมเราต้องปลูกเองนะครับผม การปลูกเองเนี่ยมันจะทำให้เรากินผักที่มันปลอดภัยผักที่มัน ปลอดสารเคมีเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องปลูกเองนะครับผม แล้วการปลูกเองจำนวนน้อยๆเนี่ยสำหรับพืชอายุสั้นผักสวนครัวเนี่ย มันจะไม่เป็นที่แหล่งรวมของเชื้อโรคซึ่งต่างจากคนที่ปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆนะครับผมมันจะเป็นแหล่งรวมของโรคพืชและแมลงนะครับผมแต่ถ้าเราปลูกน้อยๆเนี่ยผักมันจะงามแมลงมันไม่ค่อยมานะครับผมเพราะว่าแมลงมันเห็นนะครับผมโอ้ผักมีนิดเดียวไม่น่าจะ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยหรือใช้เป็นที่แพร่พันธุ์เพราะฉะนั้นแมลงมันก็จะไม่ค่อยกวนนะครับผมเราปลูกขนาดไหนนะครับผมซื้อมาซองเล็กๆซองเดียวนะครับผมผักซองเนี่ย10 บาทนะครับผมอาจจะแบ่งปลูกไปสัก2รอบนะครับผมหรือ3รอบอะไรก็แล้วแต่คือไม่ต้องไปปลูกเยอะนะครับผมปลูกเพื่อไว้กินปลูกใส่กระถางปลูกใส่ทำเป็นแปลงเล็กๆประมาณ1ตารางเมตรแค่นี้พอนะครับผมนั่นคือวิธีการที่เราจะแบ่งประเภทของพืชในการเลือกปลูกนะครับผมกล่าวโดยสรุปนะครับผมการเลือกปลูกพืช ในแบบของผมเนี่ยนะครับผม เลือกที่จะปลูกพืชที่มันอายุยาวนะครับผมปลูกครั้งเดียวนะครับผมไม่ต้องลงทุนปลูกในทุกๆปีนะครับปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บกินได้ตลอดชีวิตนะครับผมในฤดูที่ ไม่มีผลผลิตจากพืชที่เราปลูกเนี่ยเราก็มาต่อยอดด้วยการทำกิ่งพันธุ์ขายขยายพันธุ์ทำกิ่งพันธุ์ขายในแบบที่ผมทำนะครับผมตั้งแต่ต้นจนจะจบคลิปอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมมันเป็นวิธีการตอนกิ่งควั่นกิ่งผูกตุ้มตอนแล้วก็เอามาชำลงถุงเนี่ยนั่นคือวิธีการขยายพันธุ์เพื่อทำรายได้เสริมในหน้าที่ผลผลิตของพืชชนิดนั้นๆไม่สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะครับผม นี่คือการแบ่งเวลามาทำงานในการสร้างผลผลิตนะครับผม แล้ว พืชที่เราจะใช้ปลูกกินเนี่ยก็เราปลูกจำนวนน้อยๆคือปลูกเอาไว้กินอย่างเดียวไม่ได้ปลูกเพื่อขายปลูกเอาไว้กินเหลือมาถ้ามันปลูกเยอะเกินไปหน่อยนึงเราก็เอาไปแบ่งปันเพื่อนบ้านนะครับผมเรา ปลูกผักบุ้งมาอ้าวมันเยอะเกินนะครับผมเราก็เอาไปให้เพื่อนบ้าน นะครับผมแบ่งปันเผื่อแผ่นะครับผมเอื้อเฟื้อนะครับผมเป็นการสร้างมิตรและก็ผูกมิตรนะครับผม นี่คือหลักการและวิธีคิดในการทำเกษตรของผมนะครับผม เลือกปลูกที่ พืชที่มัน ดูแลง่ายและก็ไม่เหนื่อยนะครับผมอย่างเช่นการปลูกพืชอายุยาวแต่ถ้าเพื่อนๆไปเลือกปลูกพืชอายุสั้นเนี่ยเพื่อนจะ เหนื่อยนะครับผมเหนื่อยมันไม่เหมาะสำหรับคนที่เกษียณแล้วมาทำเกษตรคนที่อายุเยอะแล้วมาทำเกษตรนะครับผมงานปลูกพืชอายุสั้นเนี่ยมันทำต่อเนื่องและตลอดเวลาทำแทบจะทุกวันนะครับผมมันจะทำให้เหนื่อยซึ่งมันจะไม่เหมาะกับเพื่อนๆนะครับผมเกษตรยุคนี้นะครับผม ต้องเป็นงานเกษตรที่มันไม่เหนื่อยเกินนะครับผมเป็นงานที่ ทำแล้วเราไม่เครียดนะครับผมไม่เหนื่อยมากนะครับผมแล้วอันดับสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับคนที่คิดจะมาทำเกษตรนะครับผม ช่องทางในการขายนะครับผมปลูกเองแล้วก็ขายเองนะครับผมช่องทางที่ดีในช่วงนี้นะครับผมมันเป็นเทรนของเทคโนโลยีนะครับผมช่องทางออนไลน์นะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผม การทำการปลูกเนี่ย ใครๆก็ปลูกเป็นใครๆก็ปลูกได้แต่ ขั้นตอนในการขายนะครับผม มันค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับผม เพราะฉะนั้น หลักการสำคัญในการทำเกษตรนอกจากการปลูกแล้วก็คือต้องขายให้ได้ด้วยนะครับผมซึ่งการขายการทำช่องทางการขายการหาลูกค้า การสร้างแบรนด์เนี่ย ก็แค่เราสร้างช่องทางในการติดต่อกับลูกค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำช่อง YouTube ทำเพจ Facebook นะครับผมซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมก็พูดไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะครับผมก็ฝากเอาไว้นะครับผมสำหรับเกษตรมือใหม่ทุกๆท่านนะครับผม เลือกปลูกพืชแบบไหนดีนะครับผมพืชอายุสั้นหรือพืชอายุยาวนะครับผมถ้าชอบสาระเกษตรดีๆแบบนี้นะครับผมช่วยกดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ